แต่เดิมคือเป็นดีไซเนอร์นะคะ แล้วก็ตอนแรกก็คือจะทำพวกของแต่งบ้านชิ้นเล็กเป็นพวกชาม พวกเกลือพริกไทยอะไรเงี้ยค่ะ เป็นของ souvenir ซึ่งมีขายที่ร้าน The Shop at TCDC ค่ะ แล้วก็พอต่อมาเราก็เริ่มอยากจะทำเป็นของชิ้นใหญ่ขึ้น เป็น เฟอร์นิเจอร์เกือบกึ่งๆจากของแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเริ่มมาเป็นสินค้า ตัวที่เป็น แคร่คืออันนี้ก็จะได้ไอเดียมาจากแคร่ไทยเนี่ยค่ะ คือแบบเรานึกถึงความที่เป็นชนบท คือนึกถึงว่า ถึงแม้เราจะอยู่ในเมืองอะแต่บางครั้งเราก็อยากจะได้บรรยากาศที่ผ่อนคลายเหมือนที่เราอยู่ชนบท หรือว่าเราไปเที่ยว หรือบางคนคือเอาจริงๆคนกรุงเทพส่วนใหญ่เลยอาจจะมาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ย ความ คิดถึง วันเหล่านั้นอะไรเงี้ย หรือความสุขที่เราเคยได้รับเนี่ย เราก็อยากจะถ่ายทอดออกมาในงาน ก็เลยได้ไอเดียมาเป็นตัวที่เป็นแคร่เนี่ยค่ะ ก็แต่ว่ามาจับใส่ดีไซน์ที่มันทันสมัยขึ้น แล้วก็เป็นอุตสาหกรรมที่ใช้ใน Urban Life มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ตัวที่มีโชว์ในงานก็คือจะมีเป็นแคร่กับสตู แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็คือทำเป็น coat hanger ตัวสูงเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นคอนเซปต์ของเหมือนนกหัวขวานที่เจาะกิ่งไม้ ก็คือชิ้นนี้จะ สามารถพับ ตัวแขวนเก็บได้หมดทั้งชิ้นเลย ก็จะง่ายกับการขนส่งในแง่ การส่งต่างประเทศหรือในประเทศอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ได้ บรรยากาศของต่างจังหวัดเหมือนกัน ซึ่งเข้าธีมกันกับตัวนี้ค่ะเฟอร์นิเจอร์คือ ก็ไม่ได้บอกว่าส่วนใหญ่นะคะ คือว่าส่วนใหญ่ก็คือสวยนั่งได้ใช้ได้ แต่ส่วนของสตูดิโอโบที่เราอยากจะเน้นที่เราเน้นตลอดก็คือว่าเราอยากให้มันมีเรื่องเล่า มีบทสนทนาอยู่ในนั้น บางครั้งเนี่ยเห็นงานเราก็อาจจะสามารถเข้าใจได้เลย โดยที่เราไม่ต้องพูดหรือ present อย่างเงี้ย คนอาจจะเห็นแล้วแบบ เอ้ย แคร่นะ แล้วก็เขาสามารถสื่อสารกับมันได้ ใช้งานได้เข้าใจกันใช้ได้ในทันทีอะไรเงี้ยค่ะคงเป็นกลุ่ม คนรุ่นใหม่เนี่ยค่ะ ที่ใช้ชีวิตในเมืองเนี่ยแหละ มันก็จะเป็นวัย เนี่ยค่ะ เริ่มมีบ้านมีอะไรเงี้ย เริ่มที่จะซื้อสินค้าก็แต่งบ้านตัวเอง แต่ว่าไม่อยากได้ที่มันเป็นลักษณะเป็นแมสเหมือนทั่วๆไป อยากจะหาความโดดเด่นแตกต่าง เป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ย อย่างแรกเลยเห็นก่อนเราก็ต้อง รู้สึกว่าเขาจะรู้สึกยิ้มอะรู้สึกว่าอารมณ์ดีกับมันเห็นแล้วน่าใช้ มีความเป็นมิตรหน่อยกับผู้ใช้อะไรเงี้ย แล้วก็ คือสิ่งที่คุณจะได้เมื่อใช้ก็คือว่ามัน คือบางครั้งมันอาจจะโดดเด่นจนถึงขั้นที่ว่าถ้าคุณเข้ามาในบ้านเนี่ยมันกลายเป็น centerpiece มันเป็นเรื่องที่พูดคุยกันได้กับเพื่อนๆมาแล้วมัน สร้างบทสนทนาได้อะไรเงี้ยมีความสนุกอยู่ในตัวของมันนะคะ อย่างเมืองไทยเราไม่ได้เป็น เจ้าของ โรงงานเรียกว่า ผู้นำทางด้านเทคโนโลยีขนาดนั้นหรือว่า มีต้นทุนการจ้างงานต่ำที่สุดในโลกอะไรเงี้ยแต่ว่า เอาจริงๆคนไทยต้นทุนที่เรามีสูงเลยอ่ะคือไอเดีย เพราะจากที่ดูงานแล้วหลายประเทศ ดีไซเนอร์ไทย ไม่ได้แย่ไปกว่าที่อื่นเลยเก่งกว่าที่อื่นด้วยซ้ำไปเพียงแต่ว่าเราอาจจะยังมีช่องทางและโอกาสไม่มากเท่ากับต่างชาติตรงนี้มันยัง เป็นช่องเป็นโอกาสให้เราได้ใส่ลงไปในงาน อีได้อีกเยอะค่ะใส่ความครีเอทีฟเข้าไป เป็นส่วนสำคัญทีเดียว แน่นอนมันต้องเป็นเพิ่มได้อยู่แล้วแน่นอนเลยค่ะมากกว่าว่าเรา จะขายแค่ คือสิ่งที่เป็น culture เป็นวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องคีปต่อไปแต่ความครีเอทีฟที่เราใส่เพิ่มเข้าไปเนี่ยมันก็เพิ่ม value ให้อีกคือเก้าอี้ไม้ตัวหนึ่งแทนที่จะขาย 2-3 พันอะไรเงี้ยถ้าเราใส่ดีไซน์ใส่ความครีเอทีฟหรือมีเรื่องราวแม้กระทั่งมีถ้ามันสามารถ ใส่ทักษะหรือหัตถกรรมที่เรามีลงไปด้วยได้เนี่ยตรงนี้ก็จะยิ่งเพิ่มมูลค่าขึ้นไปอีกมันจะไม่ได้ตีค่าแค่มันเป็นไม้บวกเหล็กอะไรเงี้ยมันจะมีเรื่องของ คุณค่าทางวัฒนธรรมทางครีเอทีฟลงไปด้วย